สวัสดีค่ะจ๋าดุษณีมูลเทพนะคะ จาก center เชียงใหม่วันพุธนะคะ ตอนนี้นะคะกระแส hive24 นะคะดีมากๆเลย เพราะว่าผลตอบรับจากใครหลายๆ คนที่ได้มีโอกาสลองใช้สกินแคร์ชุดนี้ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าสามารถเห็นผลลัพธ์ผิวแลดูดีขึ้นทุกมิติภายใน 24 ชั่วโมง และเมื่อใช้ต่อเนื่องผิวยิ่งฟูเนียนแล้วก็กระชับขึ้นจริง ซึ่งนะคะ center วันพุธของเราเนี่ยก็ทำตลาดด้วย tester กันนะคะ ตอนนี้เป็นกระแสที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ใต้องค์กรของคุณพฤทธิ์เนี่ยค่ะ ออกไปมากกว่า 200 ขวดละ ซึ่งถ้าเราลองมาคำนวณเล่นๆดูว่าถ้าเราขายเนี่ยขวดหนึ่ง199 บาทกำไรเนี่ยก็จะตกประมาณขวดละ 100 บาท ขายวันละแค่ 1 ขวดนะคะ เราจะได้กำไรค้าปลีกเนี่ยประมาณ 3,000 บาทแล้ว ถ้าทุกๆ 3 ขวดเราตามเป็น booster ได้สักแค่ 1 ขวดเนี่ยก็จะมียอด booster ทั้งเดือนรวม 10 ขวด รวมแล้วก็ประมาณ 2,250 PV เลย ขายราคาปลีกเนี่ยเราก็จะได้กำไรค้าปลีกอีกนะคะ ประมาณ 9,700 บาท รวมๆแล้วนะคะ ในเดือนนั้นเนี่ยเราก็จะมีรายได้จากการทำตลาด booster แค่ตัวเดียวนะคะ ประมาณ 10,000 บาทเลย ทีนี้เนี่ยถ้าทุกๆ 3 ขวด ตามซื้อเป็น hive24 ได้สัก 1 เซตนะคะ เราก็จะมียอด hive24 ทั้งเดือนเนี่ย 10 เซตแล้ว รวมแล้ว 9,000 PV เลยนะคะ เป็นตัวเลขที่แบบเยอะมากเลย ทีนี้น่ะถ้าเรามาบวกกำไรค้าปลีกอีกนะคะ เราก็จะได้กำไรค้าปลีกอีกประมาณ 23,200 บาทด้วย โห นี่กำไรแบบกำไรค้าปลีกรายวันอย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำตลาด tester ได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการในการติดตามอย่างไร วันนี้เนี่ยจ๋าก็มีวิธีการติดตามนะคะ ให้เขากลายเป็น passive user เนี่ยมาให้เพื่อนๆฟัง ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องบอกก่อนนะคะ ทันทีที่ของถึงมือของ user นะคะ เราต้องบอกวิธีการสังเกตผลลัพธ์ ซึ่งจ๋าก็มีคำถามเนี่ยที่จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่างเช่น พี่ลองสังเกตนะว่าตัวนี้มันจะซึมเร็วมาก พี่ลองสังเกตนะคะ พอทาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเต่งแล้วก็ฟู พี่ลองสังเกตนะคะว่าถ้าเราตื่นมาแล้วเนี่ยน่าจะนุ่มมาก ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าทำไมต้องบอกอ่ะ ของอย่างนี้มันก็รู้กันอยู่แล้วหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราลองไปถามเขาอีกทีเนี่ยเขาอาจจะแบบพี่เป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะตอบมาว่ามันก็ดี ดียังไง มันก็ดีอะมั้ง เห็นไหมคะ มันก็ไม่ได้คำตอบที่แท้จริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาก่อนนะคะ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทีนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ครั้งแรกที่ไปเนี่ยเราต้องมีโบชัวแนบไปด้วย ซึ่งเขาจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมีวิธีการติดตามโดยใช้โบชัวให้อีก step ต่อไป ข้อที่2เนี่ยเราต้องตาม ครั้งแรกเนี่ยต้องให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ปกติเนี่ยก็จะตามในช่วงตอนเช้าของอีกวันหนึ่งหลังจากที่เขาได้ลองใช้แล้วคำถามที่เราจะถามไปก็ถามว่าเป็นไงคะพี่ซึมเร็วไหมหอมไหมหน้านุ่มเด้งฟูไหมซึ่งในวันนี้นะคะเราก็อาจจะต้องบอกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่หน้ามันเพราะว่าคนที่หน้ามันเนี่ยบางทีใช้ไปแล้วเขาจะรู้สึกว่าอาจจะเกิดสิวนะคะเราบอกเขาไปก่อนเลยนะคะว่าถ้าพี่เป็นคนหน้ามันนะคะหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตัว booster ตัวเนี้ยแต้มสิวแล้วภายใน 2-3 วันนะคะสิวก็จะเริ่มยุบลงละก็ถึงขั้นตอนที่3นะคะอันนี้เราต้องเอาใจใส่เขาด้วยนะคะประมาณสัก3วันนะคะเราอาจจะถามคำถามไปอีกนะคะว่าเป็นไงบ้างคะพี่ผิวนุ่มเนียนนุ่มขึ้นไหมเครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้นไหมคะหรือผิวอุ้มน้ำขึ้นไหมแต่ที่สำคัญนะวันนี้เราอย่าลืมบอกเขานะคะว่าพี่คะถ้าสมมุติว่าพี่ซื้อขวดใหญ่อะมันจะคุ้มกว่านะคะมัน150 ml ราคาแค่ 2,320 บาทเองพอวันที่3อะค่ะเท่าที่สังเกตเนี่ย user ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มอินละเราบอกว่าเราส่งโบรชัวร์ไปให้นะคะให้เขาลองดูข้อมูลเนี่ยเขาจะเริ่มเฮ้ยอยากอ่านแล้วเราก็อาจจะต้องบอกว่าพี่ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมในโบรชัวร์ที่ให้ไปนะคะทีนี้ถ้าสมมติเพื่อนๆมีโบรชัวร์นะคะตอนนี้หยิบเข้ามาดูได้เลยนะคะโบรชัวร์ของเราเหล่านี้ก็จะช่วยตอบคำถามนะคะว่าสกินแคร์ชุดเนี้ย hive24 เนี่ยมันทำงานยังไงนะคะมีส่วนผสมอะไรบ้างทำไมมันถึงเห็นผลได้ดีขนาดนี้ด้วยทั้งยังไม่พอนะคะตรงนี้มันจะมี QR code ด้วยนะคะที่มันจะลิงก์ไปถึง VTR ของ hive24 แล้วก็ลิงก์ที่เข้าไป ถึงประสบการณ์ของคนที่ใช้แล้วก็เห็นผลด้วยมันจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้เขาอีกระดับหนึ่งทีนี้เรามาดูโบรชัวร์หน้าที่2กันนะคะหน้าที่2เนี่ยถ้าเราสแกนที่ QR code นะคะมันก็จะลิงก์เข้าไปถึงประสบการณ์ของ cover fanpage ด้วยนะคะหน้านี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มอินว่าคนนั้นใช้ก็ดีคนนี้ใช้ก็ดีด้วยส่วนหน้าที่3หน้าที่4ของโบรชัวร์นะคะก็จะบอกสาเหตุที่มาของผิวที่เปลี่ยนไป สภาพผิวที่เปลี่ยนไปและก็สาร active ใน hive24 นะคะซึ่งมีอยู่5ประการด้วยกันทีนี้นะคะหน้าที่5เนี่ยก็จะบอกส่วนผสมเฉพาะละนะคะทั้ง3ตัวมันต่างกันยังไงแถมยังไม่พอนะคะก็จะเป็นการขยายลายสินค้าให้เราด้วยนะคะบางคนเนี่ยใช้ booster แล้วอินอาจจะเริ่มอยากจะใช้ครีมอยากจะใช้เซรั่มตามมาด้วยหน้าที่6ตรงนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนการใช้แล้วก็เป็นอาหารเสริมนะคะที่จะช่วยเนรมิตผิวสวยเนี่ยให้เกิดขึ้นตั้งแต่ภายในด้วยนะคะอยากให้เพื่อนๆพกไว้ด้วยขั้นตอนที่4นะคะก็เป็นขั้นตอนในการ reorder แล้วนะคะเมื่อคนที่ได้ลองใช้ tester ประมาณ 5-7 วันนะคะ tester จะใกล้หมดละนะคะเราก็ให้รีบติดตามทันทีนะคะโดยคำพูดที่เราจะใช้กับเขาเนี่ยเราอาจจะบอกเขาว่าเดือนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นนะคะจาก 1,820 บาท อาจจะลดเหลือ 5,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่ราคาที่จะไปตั้งกันเองเลย แต่ว่าอยากให้เป็นราคาที่มันบวกจากราคาสมาชิก เราอาจจะบอกว่าพี่คะถ้าพี่ซื้อทั้งเซตตอนเนี้ยเรามีคอร์สนวดหน้าให้ฟรีนะคะ หรือเดี๋ยวหนูจะมานวดหน้าให้ฟรีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคอร์สเนี่ยก็ราคาประมาณ 300 บาทหรือ 500 บาท อันนี้ก็แล้วแต่ อีกไอเดียหนึ่งอาจจะบอกว่าเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นถ้าซื้อเป็นขวดเนี่ยอาจจะแถม tester ให้อีก 1 อันก็ได้นะคะ อันนี้ต้องราคาเต็มด้วยนะคะ เวลาขายเขา หรือเราอาจจะจัดเซตโปรโมชั่นว่าถ้าพี่ซื้อ Hive24 เนี่ย1เซตเนี่ยเดือนนี้หนูแถมสเปรย์กันแดดให้เลย แต่เราต้องขายราคาเต็มนะคะ หรือว่าเราอาจจะให้เขาสมัครเป็น VIP member เลยก็ได้ สมัครสมาชิกฟรีนะคะ พี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นส่วนตัวนะคะ ว่าเราจะไปจัดโปรโมชั่นหรือว่าเราอยากจะเพิ่มรายสินค้าอะไรให้กับ user บ้างค่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ก็ต้องบอกเขาด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะแถมอะไรเนี่ย เราต้องบอกมูลค่าราคาเต็มของสินค้าที่เราแถมด้วย อย่างเช่นเราบอกว่าเราแถมสเปรย์กันแดดนะคะ มูลค่าเนี่ย800 กว่าบาทเลย อันนี้ก็ต้องบอกให้เขาด้วยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยของที่เราแถมเนี่ยมันมีมูลค่าเหลือเกิน แม้กระทั่ง tester เนี่ย199 บาทเลยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีความพยายามด้วยนะคะในการติดตามนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจเพราะว่าในครั้งแรกเนี่ย user เขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อทั้งเซตหรือว่ามาซื้อทั้งขวดให้เราลองกลับไปดูนะคะลิงก์เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของ passive user นะคะของคุณน้องเวอร์ชัน2 ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใช้กับคู่มือ passive user ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจ๋านะคะจาก center เชียงใหม่วันพุธนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ